และนั่นคือความแปลกประหลาดครับ เพราะกลายว่านักมวยจากคาซัคสถานดันชกแบบสไตล์เม็กซิกัน แต่ว่านักมวยจากเม็กซิกันครับกลายเป็นชกแบบสไตล์อเมริกัน คาเนโล อัลวาเรสนะครับเคยสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยเม็กซิกันรายแรกครับที่คว้าแชมป์โลก 4 รุ่นในระดับรุ่นใหญ่ครับ นักมวยผู้แหกกฎทุกอย่างของการเป็นนักสู้แบบฉบับเม็กซิกันครับ
Main Stand Story เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Fist Club คลับกำปั้นของคนรักสังเวียน by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Fist Club นะครับ คลับกำปั้นของคนรักสังเวียนนะครับ ทางช่อง Main Stand Thailand ของเรานะครับ ฝากกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เรากลับมาแล้วครับผม ในวงการหมัดมวยนะครับ ถ้าเราจะหยิบยกสไตล์ของนักมวยเม็กซิกันนะฮะ ภาพที่มันเด่นชัดเนี่ยมันอาจจะเป็นการเดินเข้าหา แล้วก็ทำลายล้างใจกล้าเด็ดเดี่ยว พร้อมแลกชัยชนะด้วยหยาดเหงื่อและหยดเลือดอารมณ์ประมาณนั้นครับ มันเป็นภาพจำมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับว่านักมวยเม็กซิกันมันต้องประมาณนี้ดุดันแข็งแรง เดินเข้าหาสู้ไม่ถอย เพียงแต่ว่าในยุคปัจจุบันมีนักชกเม็กซิกันคนหนึ่งครับที่ดูสไตล์แตกต่างออกไปครับและความแตกต่างของเขาอะนะครับก็ทำให้ตัวเขานั้นประสบความสำเร็จ นี่คือเรื่องราวของนักชกคนนี้ครับซาอูล คาเนโร อัลวาเรซครับนักมวยผู้แหกกฎทุกอย่างของการเป็นนักสู้แบบฉบับเม็กซิกันครับอัลวาเรสเนี่ยเกิดที่เมืองกัวดาราฮารานะครับในเม็กซิโกครับครอบครัวของเขาก็เติบโตมาในการเป็นนักมวย เป็นลูกคนที่ 7 ครับจากพี่น้องทั้งหมด 8 คน ซึ่งพี่ชายของเขาเนี่ยนะฮะก็ไต่เต้าขึ้นไปในโลกของสังเวียนมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะในรายของริโกแบโต อัลวาเรสครับคนที่เคยเป็นแชมป์โลกเฉพาะกาลซูเปอร์เวลเตอร์เวทของ WBA มาแล้ว นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดใจครับที่ทำให้คาเนโล อัลวาเรสนั้นเติบโตขึ้นมากับการเป็นนักมวยครับนี่คือสายเลือดของชาวเม็กซิกันครับซึ่งในอดีตนั้นนะครับฮูลิโอ เซซ่า ซาเวชแชมป์โลกระดับตำนาน ก็เคยพูดไว้บอกว่าชายหนุ่มเม็กซิกันนะครับเกิดมาเพื่อชกมวย ไม่ว่าคุณจะโชคดีหรือโชคร้ายคนเม็กซิกันพร้อมที่จะปะทะเสมอ และนักชกเม็กซิโกทุกคนนะครับส่วนใหญ่มาจากครอบครัวที่ยากจน พร้อมช่วยเหลือครอบครัว และยอมตายบนสังเวียนครับเพื่อนำเงินไปจุนเจือครอบครัวของเขา อย่างไรก็ตามครับ จุดเริ่มต้นของซาอูล อัลวาเรสนะครับดูแตกต่างจากนักมวยเม็กซิกันทั่วๆไป เขาไม่ได้มีผมดำหรือว่าผิวสีแทนแบบชาวละตินครับตัวของเขาเนี่ยขาวเผือกผมสีแดง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ginger head หัวขิงอะไรประมาณนั้น ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยว่าไอ้ผมสีแดงของเขาเนี่ยมาจากกรรมพันธุ์ฝ่ายแม่ครับ ซึ่งในเม็กซิโกนะครับหากใครมีผมสีแดงนะครับมักจะถูกเชื่อมโยงกับทหารไอริชกองพันเซนต์แพทริกที่เคยเข้ามาช่วยเม็กซิโกรบในสงครามกับสหรัฐอเมริกาเมื่อครั้งอดีต แม้ว่าซาอูลนั้นยังไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่ามันจะเป็น ทางนี้หรือเปล่า แต่เขาก็คิดว่าก็คงจะมีบรรพบุรุษของเขาครับที่เป็นชาวไอริชสักคนหนึ่งครับที่มาอยู่ในเม็กซิโก และสิ่งที่เขาย้ำก็คือแต่ที่แน่ๆนะครับสไตล์การชกของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากนักชกเม็กซิกัน รูปแบบวิธีการของอัลวาเรสนะครับเป็นมาตั้งแต่อายุ 15 แล้วครับไม่ได้จะจ้องแต่บุกเหมือนโค้ชมวยของเม็กซิกันคนอื่นๆ แต่กลับเป็นมวยสมองที่ต่อยอย่างชาญฉลาด เขาชอบรอจังหวะอย่างใจเย็นแล้วก็สวนด้วยหมัดที่เรียกว่า counter punch นะครับหรือว่าดักชกจังหวะ2เนี่ยแหละครับซึ่งมวยสไตล์นี้เนี่ยมันมีความเป็นอเมริกันมากกว่าเม็กซิกันครับแต่ว่ากลิ่นอายของการเป็นคนเม็กซิกันเนี่ยยังพอมีอยู่บ้างครับ อย่างน้อยเขาก็ไม่เคยกลัวใคร แม้ว่าจะแตกต่างด้วยสไตล์ แต่หัวใจยังคงเป็นนักสู้ไม่ถอยครับ คติประจำใจของเขาก็คือ เราไม่ได้ขึ้นชกเพื่อเต้นรอบเวที คนเม็กซิกันอย่างเราต่อยเพื่อเข็มขัดแชมป์เท่านั้น จะเรียกได้ว่ามันคือวิวัฒนาการก็อาจจะเป็นแบบนั้นครับ แม้ว่านักชกเม็กซิกันหลายคนอาจจะมีอคติครับในการชกสไตล์แบบแท็กติกจ๋าแบบอเมริกัน ซึ่งถ้าใครขึ้นเวทีแล้วต่อยแบบนั้นเนี่ยก็มักจะถูกเย้ยหยันว่าสูญเสียความภาคภูมิใจของชาวเม็กซิโกไป ซึ่งนี่คือสไตล์ที่พวกเขาภาคภูมิใจมาโดยตลอด และมันทำให้เม็กซิโกนั้นมีแชมป์โลกมวยสากลมามากกว่า 250 คน แต่กับซาอูล อัลวาเรสนั้นแตกต่างกันครับ ถ้าเราจะให้มันเห็นภาพมากกว่านั้นครับ ต้องยกตัวอย่างในไฟท์ที่ถูกเรียกว่ามีความแปลกประหลาดมาก ก็คือไฟท์ที่อัลวาเรสเนี่ยขึ้นชกล้างตากับทริปเปิลจีครับหรือว่าเกเนดีโกลอฟสกินนักชกชื่อดังจากคาซัคสถาน เหตุที่มันแปลกนะครับก็เพราะว่ามวยเม็กซิกันอย่างคาเนโลเนี่ยนะฮะเป็นฝ่ายถนัดในเรื่องของเทคนิคและแท็กติก ส่วนฝั่งของโกลอฟสกินครับกลับเป็นฝ่ายที่ชกแบบสไตล์เม็กซิกันโกลอฟสกินเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า นี่คือสไตล์ของผมครับ ผมชกเหมือนมวยเม็กซิกัน เพราะนี่คือการต่อสู้จริงๆ ไม่ใช่แค่เกม แล้วเราย้อนกลับไปนะครับโค้ชของโกลอฟสกินเนี่ยคืออาเบลซานเชสครับซึ่งเป็นคนเม็กซิกัน เจอกันครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 2010 ครับ แล้วซานเชสก็เอาเทปการชกของฮูลิโอซีซาซาเวชครับเปิดให้กับโกลอฟสกินดู เรียนรู้ศึกษาครับ แล้วก็ชกแบบนี้ครับ พร้อมกับยืนยันกับโกลอฟสกินว่าถ้านายชกได้แบบนี้ อีกไม่เกิน 3 ปีนายจะเป็นแชมป์โลก และนั่นคือความแปลกประหลาดครับ เพราะกลายว่านักมวยจากคาซัคสถานดันชกแบบสไตล์เม็กซิกัน แต่ว่านักมวยจากเม็กซิกันครับกลายเป็นชกแบบสไตล์อเมริกัน และมันทำให้โกลอฟกินนั้นถูกยกย่องเป็นขวัญใจของชาวเม็กซิโกเลยครับ ถึงขั้นว่าครั้งหนึ่งนะครับชาริโนซานเชสซึ่งเป็นนักร้องชื่อดังของเม็กซิโกเนี่ยใส่เสื้อยืดสกรีนใบหน้าของทริปเปิลจีแล้วก็มีข้อความว่า Mexican for Golovkin เขาบอกว่า Golovkin เนี่ยเหมือนเป็นลูกชายของคนเม็กซิกันเลยครับ แล้วกระแสก่อนการชกในไฟต์นั้นนะครับ กลับตาลปัตรเลยครับ คนเม็กซิโกนี่หันไปเชียร์โกลอฟกินมากกว่านักชกจากบ้านเกิดของตัวเองด้วยซ้ำดุดันเดินหน้าสู้ไม่ถอย ส่วนคาเนโล อัลวาเรสนะครับกลับไปต่อยแบบสไตล์อเมริกันที่คล้ายๆกับฟลอยด์เมย์เวเทอร์จูเนียร์ทุกคนมีความเชื่อที่แตกต่างกันครับ แล้วอัลวาเรสก็เช่นกัน เขาเชื่อว่าสไตล์เม็กซิกันเนี่ยมันเป็นเพียงแค่วาทะที่คิดกันขึ้นมาเองเท่านั้น ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะครับว่านักชกเม็กซิกันส่วนใหญ่เนี่ยต่อยแบบไหน เพราะจริง ๆ แล้วเขาก็ศึกษาสไตล์การชกในอดีตมาเยอะพอสมควรจนกระทั่งเขาพบว่า ตัวเองไม่สามารถทำแบบที่ตำนานนักชกเม็กซิกันหลายๆคนทำได้ เพราะเขาเป็นนักมวยที่ต้องทำน้ำหนักบ่อยครับ บางครั้งก็ต้องลดน้ำหนักลงไปเพื่อต่อยในรุ่นเล็ก บางครั้งก็ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปต่อยในรุ่นที่ใหญ่กว่า ดังนั้นเขาจึงต้องหาจุดลงตัวให้ได้ จนพบว่าการเป็นสายผสมเนี่ยแหละครับ สร้างประโยชน์ให้กับอาชีพการชกของเขามากกว่า เดินบู๊แบบไม่กลัวใคร และผลงานมันก็ยืนยันได้ด้วยตัวเองครับ เพราะว่าคาเนโล อัลวาเรสนะครับเคยสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักมวยเม็กซิกันรายแรกครับที่คว้าแชมป์โลก 4 รุ่นในระดับรุ่นใหญ่ครับนั่นคือ Light Middleweight Middleweight Super Middleweight และก็ Light Heavyweight ดังนั้นจุดเด่นที่ทำให้เขาใช้ Counter Punch ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือความเร็วแบบเม็กซิกันเนี่ยแหละครับเพราะทำให้คู่ต่อสู้นั้นไม่สามารถเดินเข้าหาแบบมั่วซั่วได้ ต้องคอยระวัง เพราะอัลวาเรสนั้นมีหมัดดักชกจังหวะ 2 ที่แม่นยำมากครับ ซึ่งตรงนี้เห็นความแตกต่างเลยนะครับ ในขณะที่นักมวยที่เสียเปรียบในช่วงชกหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะใช้พลังงานของตัวเองครับ เดินเข้าใส่ เดินรุกกดดันคู่ต่อสู้ แต่คาเนโลเนี่ยทำในสิ่งตรงกันข้ามเลยครับ เขาใช้ความเร็วความปราดเปรียวของตัวเองครับ เอนหลังโยกหลบ และก็ปล่อยให้คู่ต่อสู้เดินเข้าหา และเมื่อถึงระยะทำการ เขาก็ปล่อยหมัดเคาน์เตอร์ทันทีครับ ซึ่งตัวเขาก็ยอมรับถึงความแตกต่างตรงนี้ แต่มันก็หลอมรวมให้เขานั้นกลายเป็นนักชกที่ดีขึ้น อัลวาเรสบอกว่าจริง ๆ มันไม่มีอะไรบอกได้หรอกครับว่าอะไรคือสไตล์ของเม็กซิกัน คุณลองย้อนกลับไปดูไฟท์ของนักชกคนอื่นๆ ในสมัยเก่าก็ได้ครับกิเบโตโรมันกับซัลวาดอร์อาซานเชสสไตล์ทั้งคู่ก็แตกต่างกันฮูโรซีซ่าชาเวสก็ต่อยไม่เหมือนคนอื่น หลายคนคิดว่าเฮ้ยเป็นมวยเม็กซิกันมันต้องเดินหน้าสิ แต่ความจริงแล้วมันสามารถพัฒนาการได้ครับอัลวาเรสเล่าต่อเลยครับว่าผมยกตัวอย่างในสไตล์ของผมก็ได้ ผมพยายามจะใช้เทคนิคที่หลากหลาย ซึ่งเกิดจากการดูยอดมวยหลายๆคนครับ ทั้งโรมันซาเวชชูการ์เรย์เลโอนาร์ดและผมก็ถูกครูฝึกเนี่ยบอกมาตลอดว่าจงหาสไตล์ของตัวเองให้เจอ ซึ่งผมก็พบความจริงแล้วว่า จากการดูนักมวยแต่ละคนเนี่ยนะครับมันก็มีหลายๆจุดที่ผมชื่นชอบ และผมก็นำสิ่งเหล่านั้นนะครับมาผสมผสานกลายเป็นตัวเอง ต่อให้มีคนบอกว่าอาวุธเด็ดของซาอูคาเนโล อัลวาเรสคือการดักชกจังหวะ2แต่เจ้าตัวบอกไม่หรอกครับ จริงๆ ผมทำได้หมดแหละ จะดักชกจะเดินหน้า หรือจะเคลื่อนไหวไปรอบๆเวที แต่ที่สำคัญคือผมเชื่อว่าสไตล์เม็กซิกันมันไม่มีจริงหรอก มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะชกแบบไหนเท่านั้น ซึ่งตัวผมเองก็มีสไตล์เฉพาะตัว และผลลัพธ์มันก็บ่งบอกทุกอย่างครับ จาก 55 ไฟท์ครับที่เขาขึ้นชกเนี่ยแพ้เพียงแค่ไฟท์เดียว ซึ่งการแพ้ครั้งเดียวของเขาเนี่ยเกิดขึ้นกับการเจอกับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ขณะที่กับทริปเปิลจีนะครับเกนเนดีโกลอฟกินซึ่งถูกเรียกว่าโหเป็นลูกชายของคนเม็กซิกันเนี่ยก็เคยชกกับคาเนโลมาแล้ว2ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยออกมาเสมอกัน 1 ครั้งในปี 2017 แล้วก็อีกครั้งก็คือไฟท์ล้างตาครับในปี 2018 กาเนโลเอาชนะโกลอฟกินได้สำเร็จ และหลังจากที่ชนะนะครับมันกลายเป็นว่าเปลี่ยนกระแสของแฟนมวยเม็กซิกันไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วคาเนโล อัลวาเรสบอกว่าแนวทางของเขาอะนะครับมันอาจจะแค่แตกต่างครับแต่เขาไม่เคยหลงลืมรากเหง้าของตัวเอง เขาบอกว่านี่คือชัยชนะของชาวเม็กซิโก และเป็นอีกครั้งที่ผมแสดงให้เห็นว่าเม็กซิโกคือดินแดนอันดับหนึ่งของวงการมวย และไม่ใช่เพียงแค่บนเวทีนะครับ ความแตกต่างเรื่องของการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกับนักชกเม็กซิโกทั่วๆไป ในยุคใหม่ยุคปัจจุบันครับวงการมวยมันเปลี่ยนแปลงไปมาก ครั้งหนึ่งครับสารคดีเรื่อง Counter Punch ใน Netflix เนี่ยนะครับเคยเจาะลึกถึงเรื่องนี้ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยมวยสากลอาชีพมันเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Floyd Mayweather Effect ก็คือการที่นักมวยแต่ละคนนั้นวางแผนแบบละเอียดยิบย่อยครับ จะขึ้นชกแต่ละครั้งก็ยากเย็นแสนเข็ญ หากเงินไม่ถึงชกไปแล้วไม่คุ้มเสีย ซึ่งฟลอยด์เป็นแบบนั้นเลยครับ ส่วนสาเหตุมันก็มีคำตอบอยู่แล้วครับ ก็เรื่องผลประโยชน์นั่นแหละครับ ฟลอยด์จะพิถีพิถันมากครับในการเลือกคู่ชกขึ้นไปแล้วต้องได้เปรียบ มีโอกาสชนะ และได้เงินค่าตัวที่คุ้มค่า ซึ่งอัลวาเรสก็เดินตามรอยตรงนี้ครับ ในอดีตนะครับเขาเคยอยู่ในสังกัดของ Golden Boy Promotion ครับก็คือของออสการ์เดลาโฮยานั่นแหละครับ ซึ่งมีการเดินเกมอย่างชาญฉลาดมากครับ ครั้งหนึ่งเขาเคยจัดไฟท์ให้อัลวาเรสเนี่ยทำน้ำหนักขึ้นไปต่อยในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทเจอกับร็อกกี้ฟิลดิงหลังจากที่เอาชนะกอลอฟกินเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้น ซึ่งดูตามเนื้อผ้าแบบคร่าวๆนะครับมันก็เหมือนแบบโอ้โหต้องทำน้ำหนักขึ้นไปด้วย โอกาสชนะก็น้อยลงหรือเปล่า แต่มันมีการเปิดเผยภายหลังครับว่าทีมงานของ Golden Boy Promotion เนี่ยทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับ และก็มองว่าโอกาสที่คาเนโลจะชนะเนี่ยมีมากกว่า ซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นจริงครับ เขาคว้าเข็มขัดแชมป์โลก Super Middleweight ของ WBA ได้สำเร็จ ไม่ใช่แค่แมตช์ที่มองว่าโอกาสชนะสูงนะครับ แมตช์ที่มองว่าโอกาสใกล้เคียงกัน หรือมีโอกาสที่จะแพ้ได้เนี่ยก็จะพยายามเล่นเกม ดึงเชงให้มันช้าที่สุด ไม่ต้องไปไหนไกลครับ กับแมตช์ที่เจอกับกลอฟกินนั่นแหละครับ ก็เลื่อนกันมาหลายปีครับ จนกว่าจะถึงไฟต์แรกที่ขึ้นชกกันเนี่ยก็ปาไปในปี 2017 แล้วครับ แล้วก็แมตช์ refight ในปีถัดมาเนี่ยมันก็มีเรื่องราวแบบคล้ายๆว่าซื้อเวลาไปเรื่อยไปถึงกระทั่งการตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่านด้วยซ้ำไป รวมถึงอีกหลากหลายเหตุผล จนกว่าจะได้ล้างตากันเนี่ยนะฮะกลอฟกินก็อายุ 36 แล้วครับ ส่วนคาเนโลเนี่ยเพิ่ง 28 เท่านั้น มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการขึ้นเวที ลูกบ้าตามแบบฉบับเม็กซิกันเนี่ยนะฮะโดนกำจัดทิ้งออกไปเกือบหมดแล้วครับ และทุกอย่างมันก็เป็นไปตามวัฏจักรของวงการมวยที่ต้องเปลี่ยนแปลง เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับกับแชมป์โลกเม็กซิกันที่หน้าตาปูดโปนบอบช้ำจากการต่อสู้ เหมือนอย่างที่ฮูโดซีซ่าซาเวชทำให้เห็นมา แต่ในยุคนี้ครับซาอุลคาเนโล อัลวาเรสกลายเป็นแชมป์โลกชาวเม็กซิกันที่ภาพลักษณ์ดูดีครับ เสื้อผ้าหรูหราจากดีไซเนอร์ชื่อดัง แวดวงคนที่เขาคบค้าสมาคมด้วยก็เป็นกลุ่มเซเลบริตี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคาร์ลอส สลิมครับมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศ บิลคลินตัน อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา รวมถึงนักร้องหรือดาราซูเปอร์สตาร์ของเม็กซิโกอีกหลายๆคนไอ้ความเป็นนักชกบ้านๆขึ้นเวทีต่อสู้ด้วยหัวจิตหัวใจ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบธรรมดาสามัญไม่เคยเกิดขึ้นกับอัลวาเรสเลยครับ ที่สุดแล้วจริงๆแล้วทุกอาชีพมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ และโดยเฉพาะอาชีพนักมวยหรือนักกีฬาอื่นๆครับมันก็จะมี ช่วงระยะเวลาจำกัด เพราะฉะนั้นการเดินตามแบบวิธีการเดิมๆ แล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงไม่ยอมปรับตัวกับโลกณยุคปัจจุบัน ดูแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่สมควรทำเท่าไหร่ครับ ซึ่งคาเนโล อัลวาเรซนั้นแสดงให้เห็นแล้วครับว่าเขาปรับตัวเข้ากับวงการยุคใหม่ได้ดีมาก โดยมีความเชื่อว่ามันเหมาะสมกับวิธีการและสภาพร่างกายรวมถึงความสำเร็จของเขาครับ และก็อย่างที่บอกครับผลลัพธ์มันคือคำตอบทุกอย่าง เข็มขัดแชมป์โลก 4 รุ่น รวมถึงตำแหน่งแชมป์เหนือแชมป์ของรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทจากการเป็นคนแรกที่คว้าแชมป์โลกครบทั้ง 4 สถาบันหลัก ตลอดจนเงินทองทรัพย์สินมากมายมหาศาล มันเป็นเครื่องยืนยันครับ ว่าต่อให้คุณไม่ได้เดินตามรอยของคนที่ประสบความสำเร็จในยุคเก่าๆ ก็มีโอกาสจะเป็นแชมป์ได้ ในวิธีการของตัวเอง เหมือนกับที่ซาอูล คาเนโร อัลวาเรซทำให้เห็นครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งครับ Main Stand Thailand ของเรานะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ ส่วนช่องทางอื่น ๆ ครับ นอกจาก YouTube แล้วยังมี Facebook Twitter Instagram รวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ